สวัสดีค่ะ Atheriel Celeste นะคะ เซเลนเนี่ยเป็นผู้ดูแลดวงดาวบนท้องฟ้าค่ะ ซึ่งเซเลนก็อยู่แต่ในวิหารนะคะ แล้วก็เซเลนเนี่ยเกิดมาด้วยวิยีนที่ปกที่ผิดปกติทำให้สีผมของเซเลนเนี่ยเป็นสีม่วงค่ะ ซึ่งเป็นสีที่ความร้อนแรงในที่สุดในบรรดาของแสงของดวงดาว ถึงแม้ดวงดวงดาวจะไม่มีสีนี้ แต่เพราะเซเลนเกิดมาด้วยยีนที่ผิดปกติค่ะ แล้วเซเลนยังมีสองโมเดลนะคะ คือโมเดลนี้และอีกโมเดลหนึ่งบนโปรไฟล์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเซเลนจะขึ้นรูปให้นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะขึ้นได้ไหม แต่ก็จะพยายามค่ะ แล้วทุกคนเนี่ย ก็อย่าลืมมาดูหนูนะคะ แล้วหนูก็ขอฝากเนื้อฝากตัวในฐานะ VTuber คนใหม่ ในวงการนี้อาจจะเป็นน้องใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องภาษาหรือกฎของวีมากเท่าไหร่ ซึ่งอยากจะบอกนะคะว่าช่วยเอ็นดูหนู แล้วก็กดติดตาม